มาเริ่มทำกันเลย นำนมสดนะคะ เทลงไปในมะขามนะคะ ให้หมดขวดเลย จากนั้นใช้ช้อนนะคะ บีบีขยี้มะขามให้เข้ากันกับนมสดนะคะ ขยี้ไปเรื่อยๆ บีบีไปนะคะ แล้วเราก็จะแช่ตั้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วจะเห็นว่าเนื้อมะขามของเราก็จะพองขึ้นมากับนมสดนะคะ ต่อไปเราจะมากรองเนื้อมะขามกันนะคะ โดยเราจะใช้ถ้วยกรองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีผ้าขาวบางนะคะ ก็สามารถใช้ผ้าขาวบางได้ค่ะ เราจะกรองเอาเฉพาะตัวเนื้อของมะขามนะคะ จากนั้นเราจะนำขมิ้นผงนะคะ มาผสมกับเนื้อมะขามที่เราได้กรองไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ บีบให้หมดขวดเลยค่ะ จากส่วนผสมนี้เราจะต้องใช้น้ำผึ้งอย่างน้อยคือสองขวดนะคะ ถึงจะพอดี สำหรับอัตราส่วนของส่วนผสมนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ ใครอยากจะเน้นหนักไปทางขมิ้น หรือว่าจะเน้นหนักไปทางน้ำผึ้งอะไรนะคะ ก็สามารถผสมตามใจชอบได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ไม่ให้เหลวหรือข้นจนเกินไปค่ะ ปรับอัตราส่วนได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วบรรจุลงในกระปุกที่เรามีได้เลยจ้า ปาดปาดหน้ากระปุกให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อย สครับสมุนไพรจากธรรมชาติ วิธีใช้สครับตัว แบ่งสครับที่เราทำตั้งไว้มาผสมเข้ากับเกลือ คนเข้าด้วยกันนะคะ คนคนคนเลยจ้า แล้วเราก็นำส่วนผสมมาสครับผิวเบาๆนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วพอกทิ้งไว้ สิบห้า นาที ล้างออกด้วยน้ำสะอาดต่อด้วย ล้างด้วยสบู่นะคะ เพื่อล้างสีขมิ้นที่มันเหลืองๆออกไป ข้างที่สครับผิวใสขึ้นมาทันที